สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนการบวกเลขจากรูปภาพกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
และนี่คือสัญลักษณ์บวกค่ะเด็กๆ การบวกก็คือ การนำจำนวน 2จำนวนมารวมกัน และก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาจากการบวกนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้จักวิธีการบวกหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เรามาเริ่มบวกเลขกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 มีแตงโม 1 ชิ้น บวกกับแตงโมอีก 1 ชิ้น นับรวมกันแล้วมี 1 2 คำตอบคือ 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 มีแอปเปิล1ลูก บวกกับแอปเปิลอีก 2 ลูก นับรวมกันแล้วมี 1 2 3 คำตอบคือ 3 นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อ 3 มีสับปะรด 3 ลูก บวกกับสับปะรด 2 ลูก นับรวมกันแล้วได้ 1 2 3 4 5 คำตอบคือ 5 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 มีมะเขือม่วงอยู่ 2 ลูก บวกกับมะเขือม่วงอีก 2 ลูก นับรวมกันแล้วได้ 1 2 3 4 คำตอบคือ 4 นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่ 5 มีกล้วย 3 ลูก บวกกับกล้วยอีก 3 ลูก นับรวมกันแล้วได้ 1 2 3 4 5 6 คำตอบคือ 6 นั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ ฝึกนับจำนวนและทบทวนกันบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่